สวัสดีค่ะ คุณครูวาสนาคำผ่อง ครูตู้โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมา ค่ะ เด็กๆ คะ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันในหน่วยที่ 19 แล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้บ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียน เด็กๆ ต้องเรียนรู้มีดังนี้ค่ะ สถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยว อาชีพและสินค้าเศรษฐกิจ ฤดู ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พิบัติภัยและธรรมชาติ เด็กๆ คะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาค่ะ
สถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวค่ะ บ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียน จะมีสถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวง วัด สถาปัตยกรรมต่างๆ ล้วนแต่เป็นจุดเด่นและเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆ นั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นประเทศไทยของเราก็จะมีเมืองหลวงก็คือ กรุงเทพมหานคร สถานที่สำคัญของไทยคือ วัดพระแก้วมรกต และสถานที่แห่งใหม่ก็คือหมู่เกาะพีพี ที่มีความสวยงามติดอันดับ 5 ของโลกค่ะ ต่อไปประเทศมาเลเซีย มีเมืองหลวงชื่อกัวลาลัมเปอร์ จะมีตึกแฝดเปโตรนาส เป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกเลยค่ะ ประเทศต่อไปประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีเมืองหลวง เนื่องจากเป็นประเทศที่มีเกาะขนาดต่างๆ มากมาย สถานที่สำคัญของเขาก็คือเมอร์ไลออนหรือสิงโตทะเลที่ตั้งอยู่ในเมือง และจะมีสถานที่สำคัญอีกหนึ่งที่ก็คือ Universal Studio ค่ะ ประเทศต่อมาประเทศฟิลิปปินส์มีเมืองหลวงชื่อว่ากรุงมะนิลา สถานที่สำคัญคือ ป้อมซานติเอโกค่ะ ประเทศต่อไปค่ะ ประเทศบรูไนมีเมืองหลวงชื่อบันดาเสรีเบกวัน สถานที่สำคัญของเขาก็คือ มัสยิดทองคำค่ะ ค่ะ ประเทศต่อไปคือประเทศอินโดนีเซีย มีเมืองหลวงชื่อว่าจาการ์ตา สถานที่สำคัญคือเกาะบาหลี ประเทศต่อไปพม่า เมืองหลวงย้ายมาจากย่างกุ้งไปเป็นกรุงเนปิดอว์ซึ่งเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ของพม่า สถานที่สำคัญคือ วัดพระธาตุหินขาว ประเทศกัมพูชา มีเมืองหลวงชื่อพนมเปญ สถานที่สำคัญ ปราสาทนครวัด ประเทศลาวมีเมืองหลวงชื่อเวียงจันทน์ สถานที่สำคัญคือ พระราชวังหลวงพระบาง และประเทศสุดท้ายประเทศที่ 10 คือประเทศเวียดนาม มีเมืองหลวงชื่อฮานอย และสถานที่สำคัญของเขาก็คือฮาลองเบย์นั่นเองค่ะ อาชีพและสินค้าเศรษฐกิจ ประเทศไทยและเพื่อนบ้านอาเซียนจะมีอาชีพและสินค้าทางเศรษฐกิจ จะมีลักษณะที่คล้ายๆกัน อาชีพส่วนใหญ่ที่ประกอบอย่างเช่น อาชีพทหาร หมอ พ่อค้าแม่ค้า และอาชีพเกษตรกรรมค่ะ มาดูสินค้าส่งออกของ 10 ประเทศในสมาชิกอาเซียนกันนะคะ ประเทศไทย สินค้าส่งออกมีข้าว มันสำปะหลัง และผักผลไม้ ประเทศฟิลิปปินส์มีมะพร้าวแห้ง น้ำมันมะพร้าว ไม้แกะสลัก ประเทศบรูไนมีน้ำมัน แก๊สธรรมชาติ ประเทศกัมพูชามีเสื้อผ้า สิ่งทอ รองเท้า ไม้แปรรูป ประเทศอินโดนีเซีย มีก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน ชา และเครื่องเทศ ประเทศพม่า มีก๊าซธรรมชาติ ไม้แปรรูป ข้าว เมล็ดพืช ประเทศลาว มีไม้ซุง ไม้แปรรูป สินแร่ ถ่านหิน ประเทศมาเลเซียค่ะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักร ประเทศเวียดนาม สิ่งทอ เสื้อผ้า น้ำมันดิบ อาหารทะเล ยางพารา และประเทศสุดท้ายคือประเทศสิงคโปร์ สินค้าส่งออกได้แก่เครื่องจักรกล เครื่องใช้ไฟฟ้า และเคมีภัณฑ์ค่ะ ฤดู ประเทศไทยและเพื่อนบ้านอาเซียน จะมีฤดูกาลที่ไม่แตกต่างกันมากนะคะ เพราะเป็นประเทศที่อยู่ใกล้กัน ภูมิประเทศจะมีความคล้ายกันนะคะ มาดูค่ะว่าแต่ละประเทศจะมีฤดูอะไรกันบ้างค่ะ ประเทศไทย ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศพม่า จะมี3ฤดูที่เหมือนกัน โดยแบ่งออกเป็นฤดูดังนี้ค่ะ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ประเทศเวียดนามจะมี4ฤดูค่ะ ดังนี้ค่ะ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวค่ะ ประเทศอินโดนีเซียแบ่งออกเป็น2ฤดู คือ ฤดูแล้งและฤดูฝนค่ะ ประเทศกัมพูชาและประเทศบรูไน สภาพอากาศเป็นมรสุมเขตร้อน มีความชื้นสูง และมีฝนตกชุกยาวนานตลอดทั้งปีค่ะ ต่อไปค่ะ ประเทศลาว มีสภาพอากาศร้อนชื้น คล้ายกับภาคเหนือและภาคอีสานของประเทศไทยค่ะ ประเทศมาเลเซีย สภาพอากาศชื้นและมีฝนตกชุกตลอดทั้งปี ประเทศสิงคโปร์ ไม่มีการแบ่งฤดูไว้ชัดเจน เดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม สภาพอากาศร้อนที่สุด เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม จะอยู่ในช่วงมรสุมค่ะ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประเทศไทยและเพื่อนบ้านอาเซียน จะมีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่จะมีแตกต่างกันออกไป ตามสภาพแวดล้อมภูมิอากาศของแต่ละประเทศ จะมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่สมบูรณ์ จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันดังเช่นภูเขา น้ำตก ลำธาร ทะเลทราย จะมีแค่บางประเทศเท่านั้นที่จะมีทะเลทราย เช่นประเทศเวียดนาม ภัยพิบัติและภัยธรรมชาติ เรามาดูกันนะคะว่าภัยพิบัติและภัยธรรมชาติของประเทศไทยและเพื่อนบ้านอาเซียนของเราจะมีอะไรกันบ้าง อย่างเช่นน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมมีสาเหตุมาจากฝนตกหนักติดต่อกันมานาน จึงทำให้เกิดน้ำท่วม พายุ การเกิดพายุจะทำให้มีดินถล่มน้ำป่าไหลหลาก ภัยแล้งเกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของโลก ฝนที่ทิ้งช่วงนานไม่ตกตามฤดูกาล ซึ่งทำให้เกิดอากาศที่ร้อนอบอ้าว เกิดฝุ่นละออง และต้นไม้เหี่ยวเฉา ถ้าหากอากาศร้อนมากๆ ต้นไม้จะตายได้ และทำให้เราเจ็บป่วยได้ ในช่วงฤดูร้อนเราควรหลีกเลี่ยงการถูกแสงแดด ควรอยู่ในที่ร่ม การเกิดโรคระบาดของไวรัสโคโรนาซึ่งกำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ ซึ่งเด็กๆได้รู้วิธีป้องกันการติดเชื้อของโรคไวรัสโคโรนา 19 กันไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของโลกอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นเราควรป้องกันตัวเอง ควรใส่หน้ากากเสมอเมื่อออกไปที่สาธารณะ หรืออยู่ในที่มีผู้คนรวมกัน การใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกต้อง และหมั่นล้างมือบ่อยๆ หรือทำความสะอาดมือ หลีกเลี่ยงการเอามือไปสัมผัสบนใบหน้าของตัวเองนะคะ
ค่ะ หลังจากเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ